ວັນນີ້ກໍສາມາດກິນຕຳໝາກແຕງເນາະ ເພິ່ນວ່າເນາະ ຫາໝາກແຕງ ໝາກແຕງ ແຕງກວາ ແຕງຈິງ ມີເບິດ ໝາກໝູທັນສຸກ ມາຫາສະຫາຍເນາະ
ມັນບໍ່ສຸກກໍຍັງຖາມ
ໂອ້ ກິນເລີຍນະ ມັນບໍ່ມີ ໝາກໝູດິບກໍເຂົ້າກິນ ເອີຍ ອັນນີ້ກໍມີ ໂອ້ ທ່ານຫຳ ທ່ານຕີ ທ່ານທົງ ທ່ານດຳ ໃສ່ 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 ໂອ້ຍ ຕົວະກໍເປັນ ໂອ້ ກາສະໄປກິນໝາກແຕງໂມເນາະ ກິນ ເອີ ບັດນີ້ພາກັນເຈັບທ້ອງແລ້ວບັດນີ້ ໂຮງແຮມໝາກແຕງ ເຂົ້າງາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ອາກາດເຢັນດີ ຫ້າວ ງູບໍ່ເຫັນພໍ່ໝາກ ໂອ້ ເຫັນແຕ່ໝາກທໍ່ໂປຣຕີນໄປກິນດອກນີ້ ໃສ່ໝາກແຕງກວາ ໝາກແຕງເກຍເວີຍ ໂອ້ ໝາກແຕງໂຫ ຊຸກຄັກເລີຍເວີຍ ແຊບນັ້ນ ຈ້ຳນັ້ນນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈ້ຳ ໝາກໂມທັນແກ່ເນາະ ຊ່າງເວີຍ ໝາກແຕງຊ່າງ ເຫັນບໍ່ ໝາກໂມໃຫຍ່ດຳ ເຫັນແລ້ວ ນ້ອຍໆ ໜ້ອຍນີ້ ເປັນກິນຕິ ໂອ້ ສະຖິຢູ່ ໜ່ວຍໃຫຍ່ນະ ບໍ່ເຫັນບໍ່ ນີ້ແຕງກວາເວີຍ ນີ້ໄດ້ກິນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດ ໂອ້ ນີ້ດຳໆ ນີ້ ນີ້ໃຫຍ່ແລ້ວນີ້ ທຳກິນນະ ໄດ້ກິນແລ້ວ ອືມ ສຸກບໍ່ ກິນແຕງຍາກເລີຍ ນີ້ເຫຼືອງ
ໄອ້
ແດງໆ ໂອ້ ນ້ຳແຕກໜ້ອຍ
ໂອ້ ຖ້າສຸກຄັກຕາຍເລີຍນີ້
ພໍດີຈ້ຳແລ້ວຊັ້ນ ແດງ ຍາມອາກາດ ມຸນຫາໝາກແຕງ ໃຜມຸນບໍ່ໄດ້ກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງເອົາເດີ ຕາມສະພາບການ ມຸນຫາໝາກແຕງ ມາຫາຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາບໍ່ຫຼາຍ ມາຫາຄົນ ໂອ້ ການກິນໝາກແຕງວ່າ ຕອນນີ້ກຳລັງຫາໝາກແຕງທ່ານຜູ້ຊົມ ບໍ່ເຫັນພໍ່ໝາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ທ່ານຜູ້ຊົມ ເຫັນແຕ່ເຄືອ ໝາກແຕງບໍ່ເຫັນ ໂອ້ ທ່ານຜູ້ຊົມ ທ່ານກິນໝາກແຕງ ສະພາບ ໂອ້ ສອງໝາກເນາະ ພາບປືນຫາໝາກແຕງເນາະ ບໍ່ເຫັນບໍ່ໄດ້ກິນ ຕາຍແລ້ວນັ້ນ ตาโดดเนี่ยนี่หากินมาแตงเลยกินแบบสุภาพมังมูก็เห็นซองมาหน่อยท่อโปรตีนนี่สิกินก็สิได้บ้าก็ขี้เดียดมักแตงโมท่านผู้ชมมักโมโมกินแล้วก็ติดเหยียบเออแตงเนาะเห็นแต่มักแตงกิ้งมีผ่าผ่าสุขุงอยู่ตายเด้อนี่แต่หมูหน่อยเดียวสิเมื่อผักเออ
ฝาอู
เอออูอยู่เฮือนเป็นห้างมักแตงบ่เห็นเห็นแต่เพิ่นกินว้าวว้าวผู้เดียวกูท่านผู้ชมมักแตง
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บมาหยังเว้ยหอยเกินทำลูกสิบห้าหกปีนี่เนาะเนาะปลาเขาหกลายคันคันท่านผู้ชม
ตาดำ
เมืองเมืองเฮือนมาสั้นเอานี่ดิ
โอ้คือคือ
เมืองเมืองเฮือนท่านผู้ชม
คุยแล้วบ่หลุด
นี่มันแตงหมูห้าต้นเมื่อยบ่ได้ท่านผู้ชมตอนนี้เราท่านผู้ชมมาลังมาแตงตัวนี้ครับ
ไป โอ้ยเขาบ่รักนะวาลีบ้านมันขนาดนะ
เป็นไงคนน่ากินเป็นคือกันมันมันนะท่านผู้ชมตัวนี้ก็มุนห้ามาแตงได้แล้วคนหาเป็นท่านผู้ชมตัวนี้ก็จะมาห้าลักมาแตงเราท่านห้ามห้ามแตง
บักห้ามเหยียบเขาบ่ได้บักห้ามว้าว
ดูดูท่านผู้ชมมุนห้ามแตง
โอ้ได้เลยท่านผู้ชม
โอ้ยมักไงซ้ำห้ามสั่งเว้ายอกเห็นหรอมะ
โอ้ยส่งหน่วย
ท่านผู้ชมออกมามาครับเพื่อนหน่อยท่านผู้ชม
เจ้าไปท่านผู้ชมตัวไหนโดนขี้ไหล
โอ้โหตัวนี้นะโอ้ตายแล้วปอดถึงห้ามแบะนี่ตาเดินเป็นกินแบบแตงน้อยเดียวเขาหรอซ้ำนี่ตายเด้อโอ้โหเห็นท้องเสือจมูกคอโอ้เออตายเด้อโอ้ยจมูกคอน้ำแตงน้อยเดียวคอหรอจะเป็นกินอยู่บ่จักแม่นจังคือสร้างท่านผู้ชมเว้ยคอมเมนต์มาแล้วไผหัวคือสร้างนั้นนี่นี่ผู้ท่านผู้ชมทางยากท่านผู้ชมทางยากเกินว้านสับไปตกโอ้ท่านผู้ชมทางยากท่านผู้ชมมาล้างรถแล้วลอยพี่น้องเอ้ยมันพี่บ้าผมเห็นช่างเมาทีเดียวนี่ดิ
โอ้ยชื่อรถเยอะ